คือผู้หญิงคนนี้มาเป็นลูกจ้างไงมาเป็นเสมียนนะ เสร็จแล้วก็ไปได้กับ หลานชาย เราก็ยกฐานะจากลูกจ้าง มาเป็นหลานสะใภ้ ให้เป็นหลานสะใภ้พออยู่กันได้ปีฝ่า
เท่านั้นนาน
อ่ะ ไม่เรื่องนี้ผมเพิ่งรู้ถึงยอมไม่ได้อะ
ไม่ใช่ว่า ตอนที่อยู่กับหลานชายได้
ปีฝ่า
ปีกว่า
ปีฝ่าแล้วก็กลับมาเนี่ย พออยู่หลานชายเสร็จก็มันก็มาเอาหลานเอา ลูกเราเลยตามลูกเราเลย เมาเท่าแก่ลูกชายเท่าแก่ และลูกชายเท่าแก่เขาก็มีเมียหลวงอยู่แล้ว เมียหลวงเขาทำกินน่ะ เราจะไปมายอมให้ผู้หญิงแบบนี้มาทำลายครอบครัวเขาเนี่ยเรายอมไม่ได้ จะให้คนแบบนี้มาทำลายครอบครัวเขาเนี่ยครอบครัวเมียหลวงอ่ะ ถ้าเมียหลวงเขาไม่ทำมาหากินก็ไปแบบ นี่เมียหลวงก็ทำมาหากินงอกงอกงอก พวก เจ้ามาทำชั่วกันแบบเนี้ย ในฐานะเราเป็นพ่อเรารับไม่ได้ ถึงว่าหมดเท่าไหร่คือหมดเนี่ยยอม ค่าตบ ต่อสาธารณะเลยนะ ใครตบ คนนี้ได้อีออนที่ได้นะ ให้ครั้งละ 30,000 วันวันหนึ่งจะโดนตบกี่ครั้งก็จ่ายตามนั้นเลยเพิ่งรู้ชัดเนี่ยชัดว่ามีอะไรกันแล้วต้องระเบิดเลยมันไม่ได้ เป็นไงก็เป็นกันเราจะปล่อยให้ครอบครัวเราพังไม่ได้ป๋ายอมเสียค่าปรับขึ้นศาลก็สารภาพประสานเลย ว่าในฐานะเราเป็นพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว เราจะปล่อยให้ครอบครัวลูกพังไม่ได้เราต้องปกป้องครอบครัวลูก เราจะปล่อยให้ผู้หญิงไม่ดี มาทำลายครอบครัวลูกมันไม่ได้แค่ผมตายก็ดีฝ่าติดคุกตลอดชีวิตผมก็ยอมแต่ผมให้แค่ตบสั่งสอนตบจนฝ่า มึงจะเลิกจากลูกชายกูเลิกจากหลานกู โอเคจบกันเลิกตบ ถ้าไม่เลิก ตบตลอดชีวิต เจอตบเจอตบทั่วประเทศใครเจอตบได้เลยตามรูปเนี้ย ผมจ่ายให้หมดจนฝ่ามันจะเลิกกันเขาเป็นคือคนคัดอยู่กับป๋าเลยเป็นหลานเลยหลานที่
แล้วหลานว่าไงบ้าง
เสียใจกลับบ้านไปแล้ว เสียใจร้องไห้ร้องห่มกลับบ้านไปแล้วหลาน ได้กับพี่ชายก็ เสียใจ อย่าง หลานมันหนุ่มทั้งแท่งมันหนุ่มบริสุทธิ์เลย นะ อีนี่มันไม่เอามันมาเลือกลูกชายป๋า ลูกชายป๋ามีเงิน ปีนี้กำไรให้ยกให้มันไป7 ล้านมันใช้หมดเลยเปย์กับผู้หญิงแล้วป๋าไม่พูด6-7 ล้าน เอาไปเลยไม่พูด นะแต่ มันจะเปย์เราก็คิดว่ามันซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะไม่ใช่มันเปย์ให้ผู้หญิงหลอกหมดนะไอ้คนนี้หลอกหมดนะ ป๋าต้องทนไม่ได้ ทนไม่ได้ เพราะเงินมันหายากเศรษฐกิจแบบนี้พ่อให้ไป6-7 ล้านเนี่ย คิดว่าจะสร้างตัวสร้างทำทุนไปไหนได้ไปให้ผู้หญิงหลอกหมดอย่างนี้ ป๋ารับไม่ได้ โพสเลย ปิ๊บเลยขึ้นเลย แบบ
ตอนนี้เขาไป
ไม่รู้หนีกันไปตั้งไปตีกันตรง หลังสวนรอบแล้วไปแจ้งความแจ้งอะไรกันเนี่ยไปตีกันรอบแล้วเมียเขาอ่ะ
ไปเจอ
ไปเจอผู้หญิงนั่งหน้ารถไง เขาเลยตีเราก็สงสารนะพูดตรงๆเจอกันโดยกลางทางไง เจอกันกลางทางเขาแจ้งแล้ว เพราะลูกชายเป็นฟักปืนเนี่ยฟักปืนจะยิงจะ เนี่ย
คือเอามา
มาขู่เลยเอาปืนมาขู่ไง มันไม่ได้แล้วมันปล่อยมันไม่ใช่เรื่องตลกมันเป็นเรื่องที่ว่า ใครมองเอาเรื่องหยุมหยิมก็คือหยุมหยิมแต่ถ้ามอง ถึง คุณธรรมแล้วมันไม่ใช่อะ เราเป็นพ่อเป็นแม่เราจะ ทำไม่รู้ไม่ชี้มันไม่ใช่แล้ว เราปกป้องครอบครัวไม่ได้แล้ว ถึงเขาจะเป็นสะใภ้ก็จริงธรรมดาคนต้องรักลูกตัวเองมากกว่าลูกสะใภ้ แต่นี่ไม่ใช่เราต้องให้ความเป็นธรรมลูกสะใภ้เขาไม่ทำผิดอะไรเนี่ยเขาก็เป็นแม่ค้าใหญ่ อยู่สี่เมืองเขาก็เป็นแม่ค้าใหญ่เขาก็มีหน้ามีตา นะเสร็จแล้วมาทำแบบนี้เอาผู้หญิงเอาลูกจ้างมาดีฝ่าอะไรแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้แล้วลูกจ้างสมมตินะถ้ามันไม่เป็นเมียน้องชายมันนะ ผม ไม่ว่านะ ถือเนี่ย เรื่องของพวกมึงเดี๋ยวมึงก็ไปเคลียร์กันเองตามภาษาวัยรุ่นแต่นี่มันไม่ใช่ แต่ที่ป๋าต้องจัดหนัก เพราะจะจ้างคนไปฆ่าเขาก็ได้นะ แต่ป๋าเป็นคนทำบุญมาตลอดชีวิต พระป่ากฐินนี่ไม่เคยขาดใจทำบุญมาตลอดชีวิตจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ เอาแค่ตบสั่งสอนพอ เรื่องครอบครัวป๋าไม่ได้ป๋าจะให้ครอบครัวพังไม่ได้ สำหรับไว้ ฆ่าตบ นางมองออนโดยเฉพาะนางออนโดยเฉพาะเสมียนลงป๋านนท์ ป้าอ่อน ตบจนฝ่าจะเลิกกัน ถ้ามึงไม่เลิกก็ตบไปจนหมดล้านเนี่ยตั้งเป้าไว้ล้านหนึ่ง แต่ผู้หญิงขอบาทเดียวก็ไม่ให้ แต่ยอมจ่ายค่าตบ เพราะทำไม่ดี ทำให้พ่อผัว ไม่พอใจ อันนี้พ่อผัวตัวอย่าง สำหรับบรรดาเมียหลวงทั้งหลาย พ่อผัวตัวอย่างบรรดาเมียหลวงทั้งหลาย
กลัวไม่กลัวเรื่องพรบคอมยังไง
ไม่กลัว เรื่องขอบพรบคอมปรับ 60,000 ป๋าแถมให้อีก รักษาความยุติธรรม ความยุติธรรมไม่ใช่เป็นผู้หญิงมาจากไหนก็ไม่รู้มาแย่ง เมียหลวงเขา นะ มันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้อง เราต้องรักษาความเป็นธรรมต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกหลานทุกคน อันไหนผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก นะ ป๋า ให้ท้ายอีกทีว่าใครตบได้เนี่ยร้านเนี่ยค่าตบอย่างเดียว จ่ายจริงมาเอาที่ลงป๋านนท์เลย
ตอบว่าเท่าไหร่บาท
ตบละ 30,000 ครั้งละ 30,000 ชุดหนึ่ง 30,000 แต่ต้องตบ10 ทีนะมีแปะทีเดียวมาเอา 30,000 ไม่ได้เจอที่ไหนตบที่นั่นตบจนกว่าผู้หญิงจะทิ้งผู้ชายไป และก็จะโพสต์แบบเนี้ย จนกว่ามันจะเลิกกัน